ตอนนี้มาทำถนนใหม่นะครับ เรามาดูสภาพบรรยากาศของถนนนะครับวันนี้น้าทนามาทำถนนในป่านะครับ ซึ่งอยู่ที่ ชานเมืองของ แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้สภาพบรรยากาศก็ค่อนข้างนี้ครับเพราะว่าเรา มาทำถนนในทุ่งนานะครับนี่ครับ ซึ่งการทำถนนเนี่ยครับต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับในเรื่องของการบดอัดดิน ตอนนี้เรากำลังรื้อ ถนนนะครับรื้อดิน ขุดดินนะครับ ขูดออกครับเพราะว่า ขูดออกแล้วก็ ขนดินมาถมข้างในเพราะว่ามัน ระดับต่างกันเยอะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ให้ ค่าถมดินมาด้วย เราทำไปเรื่อยๆครับ เรามาดูเขาทำอะไรกันบ้างนะครับที่นี่อยู่ที่แหลมฉบังนะครับท้องทุ่งนานะครับ ที่เห็นอยู่นั้นเขาคือเขาจะมาทำนามั้งครับเขามีนกพิราบ มีนกต่างๆนะครับเขามา หากินนะครับ บริเวณที่เราจะทำถนนก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับตรงนี้เลยครับที่ผมยืนอยู่เนี่ย หลักโฉนดคือหลัก ที่เขาปักไว้นะครับแล้วก็ทำยาวออกไปนู่นครับ อาจจะถือโอกาสบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางไปในตัวนะครับ สาธุข้าแต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นประธาน ลูกขอ ทำถนนเพื่อพัฒนาบริเวณนี้ ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นหากลูกไปทำ สิ่งใดที่กระทบกระทั่ง ท่านเจ้าของที่ที่อยู่ที่นี่นะครับขอบอกกล่าวว่าลูกมาทำการพัฒนา ขอจะได้ทักได้ถามจะให้ งานติดขัดอันใดขอให้งานราบรื่นไปด้วยดีนะครับ สาธุสาธุ ขอให้ได้รับบุญกุศลที่ลูกได้ทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอปกแผ่ไปให้ถึงทุกรูปทุกนามที่อยู่บริเวณนี้ขอได้รับบุญกุศลไป สาธุสาธุเอาช่วยกันปกแผ่ให้เจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้นะครับ ขอให้งานราบรื่นนะครับ สาธุสาธุ โอ้ พอเราถมดินเสร็จนะครับก็จะสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เทคอนกรีตขึ้นมา ยาวร้อยกว่าเมตรเองครับถนนเส้นนี้ ก็ประมาณก็1 ล้านบาทครับ ก็ให้เงินมาล้านบาท ใครจะจ้างผมไปทำถนนครับเอาไม่ถึงหรอกครับ นี่ครับความเจริญเข้ามาทางหอพักอะไรใกล้ๆ เฉอะแฉะไปหมดครับทำงาน หน้าฝนเนี่ย โคกำลังตักดินออกนะครับ ตักดินออก เพื่อวางท่อนะครับ
ก็ฝากติดตามน้าทนาด้วยครับกด แชร์นะครับกด เขาเรียก Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ขุดครับขุด
เราก็มาดูกันนะว่าเราทำอาชีพอะไรเรามาแบ่งปันกันนะครับเพื่อนๆที่เราติดตามกันอยู่นะครับ
โอ้ย
กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อย
ขุดไปเรื่อยๆครับ
จะได้มียอด ซับเยอะๆนะครับจะได้ผลิตผลงานต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ